สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนป .สาม นะคะ นี่เป็นชั่วโมงที่ สอง ของเราแล้วเนาะ โอเค ส่วนใหญ่ต้องเรียนส่งการบ้านมาหมดแล้วนะคะ ก็ดีมากเลย น่ารักมากเลย ทีนี้เรามาตรวจการบ้านพร้อมๆกันนะ นักเรียนทำเอง ตรวจเอง นักเลงมากเลย เดี๋ยวฟังเฉลยจากคุณครูด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายไปดูไปพร้อมๆกันเลย เอาเริ่มจากเล่ม เอ่อ เล่มแบบฝึกหัดก่อนก็ได้ค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองเนาะ คุณครูสั่งหน้าอะไรไปคะคราวที่แล้ว แบบฝึกหัดเล่มสีเหลือง คุณครูสั่งหน้านี้ใช่ไหมคะ สีเหลือง หน้าสามสิบ หน้า หน้า ใช่ไหมคะ ขออภัยนะคะ อ่า ใช่ เล่ม เล่มสีเหลืองหน้าสามสิบแปดนะคะ อ่า เด็กๆเติมมาหรือยัง เติมคำศัพท์มาให้คุณครูหรือยังคะ บางคนเติมมาแล้วถูกต้องด้วย บางคนยัง ยัง ยังไม่ถูกต้อง เดี๋ยวไม่เป็นไรแก้ให้คุณครูหน่อยก็พอแล้ว ดูคำศัพท์ก่อนนะ next to คืออะไร next to next to คือถัดจากต่อจากหรือติดกันเลย next to ใช่ไหมคะ in front of คืออะไร in front of ข้างหน้า behind ข้างหลังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่า where's the hospital please โรงพยาบาลอยู่ไหนล่ะคะ บอก บอกทางไปโรงพยาบาลหน่อย อะไรประมาณนี้ เขาตอบว่า is อยู่ตรงไหน โรงพยาบาลนี่ โรงพยาบาลอยู่นี่ โรงพยาบาลอยู่นี่ แล้วเขาพูดถึง school school อยู่นี่ อ่า มันทำไมกัน next to เก่งมาก ยอดเยี่ยม next to เว้นวรรคหน่อยนะ next แล้วเว้นวรรค to ใครไม่เว้นวรรคลบออกแล้วเขียนใหม่ให้คุณครูนะคะ ใครถูกแล้ว ติ๊กถูกด้วยสีได้เลยแบบนี้นะคะ ใครถูกแล้วติ๊กถูกด้วยสีได้เลย ต่อไป where's the zoo please เอ๊ะ เอ่อ zoo สวนสัตว์อยู่ไหน สวนสัตว์อยู่นี่ เขาบอกว่า is จุดจุดจุด the shop shop ก็อยู่นี่ สวนสัตว์มันทำไมอยู่ตรงไหนของ shop behind เก่งมากลูก behind อ่า ถูกต้องติ๊กถูกนะคะ ใครผิดนักเรียนลบออก แล้วก็แก้ให้คุณครูก็พอแล้วนะคะ ต่อไปสุดท้าย เขาถามหา where's the supermarket please supermarket อยู่นี่ แล้วก็อยู่ตรง swimming pool อยู่นี่ supermarket ก็ต้องอยู่ in เว้นวรรคก่อนนะ อย่าเขียนติดกันนะ front เว้นวรรคนะคะ front แล้วก็ off ก็เว้นวรรคอีกหน่อยหนึ่ง ไม่ติดกัน สามคำนักเรียนไม่เขียนติดกันแบบนี้ in front of แบบนี้ไม่เอา ภาษาอังกฤษต้องมีตัวเว้นวรรคก็เว้นวรรค ตัวไหนเขาแยกกันคนละคำก็คนละคำนะคะ อ้าว เรียบร้อย ยอดเยี่ยม เสร็จแล้ววางเล่มแบบฝึกหัดไว้ก่อน กางไว้ ยังไม่ต้องเก็บ กางเขาไว้ก่อน ยังไม่ต้องเก็บนะคะ เสร็จแล้วมาเปิดดูการบ้านอีกหน้าหนึ่ง การบ้านอีกหน้าหนึ่งคือหน้า สี่สิบเก้า เล่มสี เขียว สี่สิบเก้า เล่มสีเขียวนะคะ อ้าว ได้แล้ว ทีนี้เขาให้เติม เขาให้เติมแค่ true กับ false คือ T กับ F เท่านั้นใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งคุณครูเราเราทำไปให้แล้ว บางคนก็น่ารักเขียนตัวเลขมาแบบคุณครูเลย บางคนไม่เขียนเพราะว่ามั่นใจว่าดูได้ก็ครูก็ไม่ว่าอะไรแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ถนัดของใครของมันเลยเนาะ อ้าวมาดู my mom คุณแม่ my mom หมายเลขอะไร my mom หมายเลขสองนี่คุณแม่อยู่นี่ คุณแม่อยู่นี่ My mom is in front of the supermarket อยู่ข้างหน้า supermarket ใช่ไหม ถูกต้อง My dad dad คือหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งอยู่นี่ behind the bank เขาอยู่ข้างหลังแบงค์หรือเปล่า ไม่เนาะ false My brother brother อยู่ไหน brother หมายเลขสามอยู่นี่ brother อยู่นี่ brother อยู่นี่ นี่ brother behind the zoo อยู่ข้างหลังสวนสัตว์ใช่ไหม true ถูกต้อง My sister is next to the school sister next to ไหม sister น่ะ อยู่ข้างหน้านะ sister ไม่ได้ next to นะ sister ต้อง in front of the school ข้อนี้ไม่ใช่ และข้อสุดท้าย uncle อยู่ข้างในซูเปอร์มาร์เก็ต คุณลุงอยู่ข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตไหม อืม คุณลุงอยู่นี่ คุณลุงอยู่ที่สระน้ำนี่ ตรงนี้คุณลุงอยู่ที่สระน้ำนี่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผิด อ้าวตรวจให้เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยแล้วไปข้อต่อไปนะคะ เอาล่ะ วันนี้คุณครูจะดูคำศัพท์กันนะคะ ในเรื่องของ transportation หรือว่าระบบขนส่งนะคะ เกี่ยวกับยานพาหนะทั้งหมดเนาะดูคำศัพท์ก่อน ดูคำศัพท์ด้วยกันก่อน บางคนทำมาแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใครทำมาแล้วก็เป็นการทบทวน คุณครูไม่ว่าอะไรทำมาแล้วก็โอเค แต่ว่านับจากนี้เป็นต้นไปยังไม่ต้องรีบทำ ทำเท่าที่คุณครูบอกเนาะ ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกัน คำที่หนึ่งสะกดไปพร้อมคุณครูก่อนนะคะ B O A T boat เรือ B O A T boat เรือ รูปที่สอง T R A I N train รถไฟ อีกรอบหนึ่งนะคะ one more time T R A I N train รถไฟ ต่อไปที่บ้านนักเรียนบางคนมีแหละ เนาะ B I K E bike ออกเสียงตัว K bike bike หรือเราเรียกเต็มๆว่า bicycle ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ต่อไป P L A N E plane เราสามารถเรียกเขาว่า plane หรือว่า airplane ก็ได้ หมายถึงหมายถึงเครื่องบินเหมือนกัน plane หรือว่า airplane ก็ได้ ได้หมดได้ทั้งสองอย่าง ต่อไป B U S bus เอาเสียงตัว S ด้านหลัง bus B U S bus คำสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปดูคุณครูมีนิทานเพลงให้ดู เดี๋ยวรอก่อนนะ ค่อยๆสะกดอันนี้ก่อน C A R car ออกเสียงตัวด้านหลัง car C A R car โอเค เรียบร้อย ทีนี้ทุกคนวางทุกอย่างลงก่อน คุณครูมีนิทานเพลง ให้นักเรียนเล่นเกมไปกับคุณครู ก่อนที่จะเปิดนิทาน ฟังคำถามที่นักเรียนต้องจดไว้ในใจแล้วตอบตอบคุณครูให้ได้ ข้อที่หนึ่ง มียานพาหนะทั้งหมดกี่ชนิด ดูให้ดีนะ มีทั้งหมดกี่ชนิด ข้อที่สองอะไรบ้าง เอาแหละ แอบจำให้ได้พอเล็กๆน้อยๆ เกมสนุกสนุกจากคุณครู เอาแล้วนะเขาชื่อเอ่อเพลงละครเอ่อนิทานเพลงเล็กๆว่า we all go traveling by traveling by คือเราท่องเที่ยว by คำว่า traveling แปลว่ากำลังท่องเที่ยว by คือโดย โดยอะไร โดยอะไรคำว่า by ให้ตามหลังด้วยยานพาหนะเสมอ by by ตรงนี้ นี่ตรงใกล้ๆตรงนี้ กลุ่มกลมๆที่ครูชี้ให้ดู by by พอเราเจอคำว่า by ต้องตามหลังด้วยยานพาหนะในเรื่องนี้ traveling by ไปเที่ยวโดยอะไร เช่น ไปเที่ยวโดยการนั่งรถบัส ไปเที่ยวโดยการขับรถยนต์ก็ by car อย่างนี้ ไปเที่ยวด้วยรถไฟก็ by train จำไว้นะคำว่า by ตรงนี้นะคะ เอาเตรียมตัวคำถามคืออะไรนะหนึ่งมียานพาหนะทั้งหมดกี่ชนิดสองอะไรบ้าง มาดูซิใครตอบถูกบ้าง ไป
I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A long blue train goes a bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A shiny pink bike goes ring a ring a ring a, a long blue train goes a bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A little green boat goes chugga, chugga, chugga. A shiny pink bike goes ring a ring a ring. A long blue train goes chugga, chugga, chugga. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A big white plane goes meow, a little green boat goes chuckle, a shiny pink bike goes ring a ring a ring, a long blue train goes chuckle, chuckle, chuckle. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A fast orange car goes vroom, vroom, vroom. A big white plane goes meow. A little green boat goes chuckle, lugga, lugga. A shiny pink bike goes ring, ring, ring. A long blue train goes chuckle, chuckle, chuckle. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. I spy with my little eye, you can hear with your little ear. Two purple shoes go tap, tap, tap. Fast orange car goes vroom, vroom, vroom. A big white plane goes meow. A little green boat goes chuckle, luck, luck. A shiny pink bike goes ring, ring, ring. A long blue train goes chuckle, chuckle, chuckle. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
โอ้ มีกี่ชนิดนะ นับกันทันไหม นี่ไง เป็น เป็นนิทานเพลงเล็กๆให้นักเรียนได้ดูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันก็จะออก มันจะมีทั้งชื่อของยานพาหนะ แล้วก็มีเสียงของมันด้วย เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน คุณครูค่อยๆแปลให้ฟัง คุณครูอยากให้นักเรียนได้เรียนรู้การออกเสียง การฝึกฟัง การดูคำศัพท์ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนฟังแต่เสียงคุณครู นักเรียนก็จะเป็นออกเสียงเป็นสำเนียงคุณครู แต่คุณครูอยากให้นักเรียนออกเสียงที่ถูกต้องตามตามแบบของเจ้าของภาษา โดยเรียนรู้จากสิ่งต่างๆรอบๆตัวที่คุณครูนำมาเสนอให้เนาะ อ้าว ค่อยๆไปกัน ลองดูซิว่าตัวเองอะคำตอบที่ตัวเองตอบไว้ในใจอะถูกไหมว่ามันมีทั้งหมดกี่อย่าง เขาไปเที่ยวยังไงบ้าง
I spy with my little eye.
เขาบอกว่า I spy with my little eye spy ก็คือเหมือนแบบสายสืบ ก็คือฉันแบบสอดส่องดูนะ ด้วย little แปลว่าเล็กๆ eyes แปลว่าดวงตา ดวงตาดวงเล็กๆของฉัน
You can hear with your little ear.
You can hear นักเรียนจำไว้นะท่อนนี้มันจะเริ่มร้องก่อน ทุกรอบเลย ทำไม
I spy with my little eye. You can hear with your little ear.
You can hear you can hear แปลว่าคุณสามารถได้ยิน with your little ears ear ก็คือหูของคุณถูกไหมคะ คุณสามารถคุณสามารถ spy สืบเสาะมองหาได้ด้วยตาของคุณ คุณสามารถมองเห็นได้คุณสามารถได้ยินได้หูของคุณ A yellow school bus go goes ปี๊ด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 ข้างหลังสามคำตรงนี้ ปี๊ดปี๊ดปี๊ดตรงนี้นักเรียน มันคือเสียงของมัน ชื่อมันจะอยู่ตรงนี้ school bus ตรงนี้ school bus ปี๊ดปี๊ดปี๊ด school bus ก็คือรถบัสก็จริงแต่เป็นรถบัสของโรงเรียนใช่แล้ว
A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling.
And we all go traveling by and we all go traveling by ก็คือพวกเราทั้งหมดไปเที่ยวด้วยกันด้วยด้วยสิ่งสิ่งนี้ by by ตรงนี้นักเรียน by ตรงนี้เฉพาะตรงนี้ by ก็คือ by โดยโดยไปโดยอะไรตัว bye ก็คือ bye bye goodbye นะอะไรเงี้ย bye bye เนี่ยคือ bye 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 ทีนี้เขาก็จะร้องซ้ำแบบนี้ and we all go traveling by เอาไป
Bye, bye, bye.
ได้หนึ่งคันที่หนึ่งแล้วนะ บัสแล้ว นะ
And we all go traveling by.
เอาไป ลองลองดูค่ะ
I spy with my little eye. You can hear with your little ear. A bright red truck.
A big red truck นี่ไง truck คำนี้ truck คำที่เขาอยู่ตรงนี้เลยคือ truck คือรถอะไร นี่ไง รถอะไร รถบรรทุก เห็นไหม red สีแดง รถบรรทุกสีแดง เห็นไหมฟังเสียงมัน ไอเนี่ยรุมรุมรุมตรงเนี้ยเนี่ย มันเป็นเสียงของมัน เสร็จแล้วเพลงเนี้ยเขาพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอเขาพูดถึงสิ่งใหม่ เขาก็จะย้อนไปหาสิ่งเก่า เขาพูดถึงสิ่งใหม่ เขาก็จะย้อนถอยหลังถอยหลังไปหาสิ่งเก่าเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำคำศัพท์ค่อยๆจำไป
Goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
ทีนี้แม่ I spy ใหม่พร้อมกัน
I spy with my little eye. You can hear with your little ear. A long blue train goes
เขาบอกว่าอะไร A long blue train train นี่ train T R A I N train คือรถไฟ a long long แปลว่ายาว a long blue สีน้ำเงิน a long blue train แปลจากข้างหลังมาข้างหน้า รถไฟทำไม คันยาวขบวนยาวๆสีน้ำเงิน หรือสีน้ำเงินขบวนยาวๆได้เหมือนกันความหมายเดียวกันอ่าดูฟังเสียงรถไฟ แล้วเขาเห็นไหมพอเขาพูดถึงรถไฟเขากลับย้อนไปหาที่ red truck เห็นไหมเขาจะถอยหลังไป รถไฟถอยหลังไป red truck แล้วถอยหลังไปอีกอันหนึงก็คืออะไรคันแรก school bus ใช่
A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
ไปคันต่อไปคันสามคันแล้วนะ
I spy with my little eye. You can hear with your little ear. A shiny pink bike goes ring a ring a ring a. A long blue train.
อ่า เอาใหม่ขอโทษค่ะ
I spy with my little eye. You can hear with your little ear. A shiny pink bike goes
A shine a shining pink bike นี่ไง bike bike อะไรเมื่อกี้เราเรียนในในหนังสือเรา จักรยานนี่ไง pink แสดงว่าสีอะไร สี สีชมพูนี่ไง จักรยานสีชมพูสดใสเชียนี่ เสียงมันเป็นไง ring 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 นี่ไงนะแล้วเขาก็จะถอยกลับไปที่อะไร blue train แล้วก็ถอยกลับไปที่อะไรก่อนหน้า blue train สีแดง red truck แล้วก็ถอยกลับไปที่ school bus นี่ไง yellow school bus
Ring a ring a. A long blue train goes chugga, chugga, chugga. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
เอามาพร้อมกันเร็ว
I spy with my little eye. You can hear with your little ear. A little green boat goes chugga, chugga, chugga. A shiny pink bike goes ring a ring a ring. A long
แม้เมื่อกี้อะไร boat สีอะไร green ใช่ไหมไม่ใช่ boat green นะ เอาสีขึ้นมาไว้ข้างหน้า ภาษาอังกฤษย้อนกลับมา ปกติภาษาไทยเราจะพูดว่าเรือสีเขียวใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็เป็นเขียว สีเขียวเรือ เวลาพูดพูดกลับกันแบบนี้ green boat
Blue train goes chugga, chugga, chugga. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
ต่อไปเร็ว
I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A big white plane goes meow. A little green boat.
ใครนะใครนะ
I spy with my little eye, you can hear with your little ear.
เท่มากเลย
A big
A big white plane ตรงนี้นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ A big big แปลว่าใหญ่ A big white สีอะไร white สีขาว A big white plane นี่ไง A big white plane เครื่องบินสีขาวนี่ฟังเสียงมันนะ
white plane goes meow. A little green boat goes chugga chugga. A shiny pink bike goes ring a ring a ring. A long blue train goes
นักเรียนสังเกตนะ พอเขาร้องถึงพาหนะชนิดไหนพาหนะชนิดนั้นจะสั่นแล้วมีภาพเสียงออกมา เดี๋ยวลองสังเกตที่อ่า bright red truck นะเขาจะมีแบบเหมือนมันมันได้ยินอะดูดู
A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep.
Yellow school bus
And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
นักเรียนต้องรู้จักสังเกตด้วยลูกครูฝึกให้เรียนหลาย ๆ อย่างเอาไป
I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A fast orange car goes vroom, vroom, vroom.
อ๋อเขาบอกว่าอะไร อ่ะ fast ไม่ไม่ทันแล้วขออภัย
I spy with my little eye, you can hear with your little ear. A fast orange
A fast orange car fast แปลว่าเร็วแสดงว่ารถสีส้มมันวิ่งทำไมมันเร็วมากเลยวุ่นวุ่นวุ่นฟังเสียงเขานะ ฟังเสียงเขานะ
car goes vroom, vroom, vroom.
โอ้
A big white plane goes meow.
แรงมาก
A little green boat goes chugga lugga lugga. A shiny pink bike goes ring a ring a ring. A long blue train goes
เสียงออกมาด้วย
chugga. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. I spy with my little eye, you can hear with your little ear. Two purple shoes go
อ้าว รอบนี้ไม่ใช่ยานพาหนะแล้ว แต่เป็นอะไร two purple shoes ดูที่รองเท้าเขาสีอะไร shoes สีอะไร purple อ่ารองเท้าเขาสีม่วง เสียงเดินก็จะเป็น tap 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 แบบนี้ แล้วเขาก็จะย้อนกลับไป
Fast orange car goes vroom, vroom, vroom. A big white plane goes meow. A little green boat goes chugga lugga lugga. A shiny pink bike goes ring, ring, ring. A long blue train goes chugga, chugga, chugga. A bright red truck goes rumble, rumble, rumble. A yellow school bus goes beep, beep, beep. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by. And we all go traveling by, by, by. And we all go traveling by.
อ้าว ดูมียานพาหนะทั้งหมดเท่าไหร่นักเรียน เขาเริ่มจาก school bus ก่อนใช่ไหมคะ นี่มีอ่ะนักเรียนลองนับดูซิมีเท่าไหร่ มีรถโรงเรียนก่อนใช่ไหมแล้วตามด้วย truck ใช่ไหมคะ truck เสร็จแล้วไปอะไร รถไฟใช่ไหมคะ รถไฟเสร็จแล้วไปอะไร ไปจักรยาน จักรยานแล้วไป boat ไปเรือใช่ไหมคะ พอเรือเสร็จปุ๊บก็ไป white plane นี่เอ่อเครื่องบินใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่รถสปอร์ตใช่ไหมรถรถรถสุดแรงเลย แล้วก็มาที่คนเดินเจ็ดไหมคะสองถ้ารวมรวมรองเท้าสีม่วงด้วยเนาะสมมุติว่าสอง สี่หก อืมสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดถ้ารวมรองเท้าของคนด้วย เห็นไหม กิจกรรมนี้นะคะนักเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนได้ฝึกฟัง ฝึกสังเกตฝึกออกเสียงนะ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ นักเรียนสามารถ เข้าไปกดดูได้คำว่าลิงก์ด้านล่างคืออะไร นักเรียนดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะคะ ดูหน้าจอตรงนี้ของคุณครูก่อน เสร็จแล้วนักเรียนเห็นชื่อมันไหมเห็นวงกลมคุณครูใช่ไหมเขาจะเขียนว่า V เนี่ยที่คุณครูชี้อยู่ เลื่อนไปตรงนี้ ถ้านักเรียนอยากดูรายละเอียดของมันนักเรียนกดคลิกไปที่ตรงนี้ทันที จิ้มไปตรงนี้นี่มันก็จะมีอะไรเลื่อนลงมา นักเรียนก็เลื่อนขึ้นมาดู คำว่าลิงก์คุณครูจะที่ทิ้งไว้ให้จะเป็นตัวสีแบบนี้ สีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ ลิงก์ใต้ใต้วิดีโอคุณครูที่นักเรียนดูนะนักเรียนกดเข้าไปปิ้งนักเรียนก็จะเจอเนี่ย we we all go traveling by ให้นักเรียนหันไปดูไปฟังถ้านักเรียนอยากจะสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มนะคะ เอาแหละทีนี้กลับมาที่เรื่องของเรานะวันนี้ครูมีเกมเล็กๆให้นักเรียนเล่น เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ดูข้างล่างของหน้านี้ค่ะมาเมื่อกี้ที่เราเปิดไว้นะคะ เล่มสีเหลืองที่เราเปิดไว้เมื่อกี้นักเรียนดูข้างล่าง คุณครูอ่านให้ฟังแล้วเราลองทำไปด้วยกัน ดูในรูปก่อน ในรูปในรูปก่อน ในรูปคนแรกเขาไปด้วย car ใช่ไหมรถยนต์ใช่ไหมคะ คนที่สองนั่นเลยว่ามันคืออะไร คนที่สองรูปที่สอง รูปที่สองน่าจะเป็นรถ ถ้าไม่แน่ใจนักเรียนดูคำศัพท์ด้านล่าง นี่ไง มี train มี bus แล้วก็มี car รูปที่สองจะเป็นอะไร bus ใช่ไหมคะ รูปที่สามจะเป็น train ทีนี้มาดูข้อหนึ่งในในรูปในรูปในตรงนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่า this is Tom นักเรียนออกเสียงไปตามครู this is Tom this is Tom he goes to school by car he go to school by car ในรูปเขาบอกแบบนั้นนะ ต่อไป อีกคนหนึ่งเขาบอกว่า this is Jim this is Jim he goes to school by bus he go to school by bus นะเขาไปด้วยบัสนะคนนี้ ต่อไป this is Ken this is Ken he goes to school by train he goes to school by train เพราะฉะนั้นมาดูข้อหนึ่ง true กับ false อีกแล้ว true กับ false ก็คือถูกกับผิดนั่นเอง ข้อที่หนึ่ง Tom go to school by train ใช่ไหม Tom goes to school by train ใช่ไหม Tom อยู่นี่ เขาไปโรงเรียนโดยรถไฟเหรอ train no ผิด ทำไปพร้อมกับคุณครูเลย รูปนี้หน้านี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งมานะคะ หน้านี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งมา ทุกคนทำไปพร้อมคุณครูได้เลย เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ต่างอ่างที่ต้องถ่ายรูปส่งมาเนาะ ต่อไปข้อที่สอง เดี๋ยวหมดแล้วลูกหมดจากนี้ครูสั่งแบบฝึกหัดแล้วก็พักผ่อนได้แล้วค่ะ แป๊บเดียวนะ อีกนิดเดียว Jim go to school by bus Jim อยู่นี่ go to school by bus ถูกไหม ถูก two ข้อสุดท้าย Ken go to school by car ใช่ไหม Ken no Ken ไปยังไง by อะไร นี่ไงมี by ที่ครูให้เรียนรู้จากคำว่า traveling by เห็นไหม by ตัวนี้เป็นโดย โดยอะไร โดยอะไร โดยรถยนต์ รถอะไร แต่ถ้าเป็น B Y E เป็น bye bye goodbye ลาก่อนแบบนี้ off เอาเติมลงไป เรียบร้อย เอาปิดหน้านี้เอาจะจะเปิดไว้ก่อนก็แล้วแต่ เอาเล่มแบบฝึกหัดสีเหลืองขึ้นมา Open your book แบบฝึกหัดสีเหลือง Open your book page เอ่อ thirty-eight ก่อนใช่ไหม thirty-eight คุณเอาเฉลยไปยัง เฉลยไปแล้ว งั้น สามสิบเก้า thirty-nine thirty-nine บางคนทำมาแล้วไม่เป็นไรนะคะ คนทำมาแล้วไม่เป็นไรก็โอเคถ่ายรูปส่งมาได้เลยเนาะ บางคนที่ทำมาแล้ว ใครที่ยังไม่ทำเดี๋ยวทำไปตัวอย่างไปพร้อมคุณครู อ่ะ ข้อนี้เขาให้เติมอะไร Look at the picture and write the words เขาให้เติมคำศัพท์เฉยๆ นักเรียนสามารถดูคำศัพท์ได้ในหนังสือ เดี๋ยวครูจดไว้ให้นะ ดูคำศัพท์ เล่มสีอะไรคะ เล่มสีเขียวเนาะ อ่า เล่มสีเขียว ดูได้เลยนะคะ ดูคำศัพท์เล่มสีเขียวหน้า ห้าสิบ fifty นะคะ เราค่อยเติม อ่ะ ทีนี้ข้างล่าง match match คืออะไรนะ คุณครูพูดบ่อยมากเลย match match คือโยงเส้น เอา match match ให้มันตรงกับรูปแค่นั้นเอง นักเรียนก็โยงเส้น อ่ะ ครูทำตัวอย่างให้ดูหนึ่ง หนึ่งรูปแล้วกัน ไม้บรรทัดนะ พอบอก match แล้วไม้บรรทัดเลย คำที่หนึ่ง train รูปไหนคือ train train คืออะไร รถไฟ โยงเส้นมา รถไฟ เรียบร้อย โอเคนะ ได้แล้วนะคะ การบ้านหน้าที่หนึ่งคือหน้า สามสิบเก้า เสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไปค่ะ เปิดไปหน้าต่อไป หน้าต่อไปข้าง หน้าต่อไปคือหน้าสี่สิบ หน้าต่อไปคือหน้าสี่สิบ นักเรียนดูรูป ข้อนี้นักเรียนต้องดูในหนังสือดูเป็นตัวอย่าง อันดับแรกดูก่อน เบน คนนี้ เบน เบน นี่พี่เบน พี่เบนเขาโยงไปหาใคร เขาโยงไปหาอะไรก่อนอันดับแรก สิ่งนี้เรียกว่าอะไร เติมศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปก่อนค่ะ นักเรียนต้องรู้คำศัพท์ก่อนนะ เปิดภาษาหนังสือหน้า ดูคำศัพท์ได้ที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะ hospital นักเรียนเติมไว้ก่อนนักเรียนจะได้เอาลงไปเติมข้างล่างได้นะคะ เติมไว้ก่อนนักเรียนจะได้เอาลงไปเติมข้างล่างได้ อย่างเบนหรือนักเรียนจะเติมตรงนี้เลยก็ได้ Ben goes to the hospital เขาไปโรงพยาบาล by อะไร by อะไร เขาไปยังไง ดูในรูป by อะไร by boat แค่นี้เสร็จแล้วจบประโยคภาษาอังกฤษเห็นไหมเขาใส่จุด full stop เสมอ คุณครูเคยบอกในห้องเรียนนะคะว่าเขียนเป็นประโยคเสร็จแล้วเห็นไหมเขาเว้นวรรคด้วยเขาไม่ได้เขียนติดกันเนี่ยเขาเว้นวรรคเห็นไหมเขาไม่ได้เขียนติดกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่เขียนติดกันนะคะ เขียนติดคำแค่เขียนติดกันแค่คำใครคำมันนะลูกนะอ้าวเรียบร้อย วันนี้การบ้านมีสองหน้าคุณครูสรุปให้ฟังนะคะ การบ้านหน้าที่หนึ่งแต่การบ้านทั้งสองหน้าอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดสีเหลืองนะคะ หน้าที่หนึ่งคือหน้าสามสิบเก้าและหน้าที่สองคือหน้าสี่สิบ